สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมฝูงวัวที่สูงเจริญฟาร์มนะครับ เป็นวัวเลือดร้อยพันธุกรรมดีๆนะครับ
สวย
นี่ครับผู้ชายหัวใจคาร์บอยครับ
ตอนนี้ LP
ซึ่งบริหารงานโดย
ผมเพิ่งได้จาก
ท่านผู้ใหญ่กิติศักดิ์สูงเจริญนะครับ
ฟาร์มสหายครับ
ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่บ้าน
เป็นลูก สายนอกครับ ลูกสายนอกซึ่งผสมกับแม่ลำพญา
บัวชุมครับนี่ครับ ท่านผู้ใหญ่
หน้าสวย
ตัวนี้ครับ ไดมอนด์หรืออะไรพ่อเขาอะตัวแดงอะน้ำเชื้อหลอดละ 1,500 ตัวนี้
อะไร เฮียแสนสวยไหมตัวไหน
นี่ก็เป็นฝูงวัวแดงแล้วก็วัวเทานะครับ
ไดมอนด์
สวยงาม
ไม่เบอร์อะไรพี่เจ็ด
เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่ก็จะพาเยี่ยมชมครับ
อ๋อเบอร์ 21เดือน7
ครับ
เดือน7ครับเดือน7อันนี้เดี๋ยวบอกก่อน
ทุกตัว
คือ เขามาจองไว้ตั้งแต่
อืม
2 เดือน 3 เดือน
เหรอ
มีเบอร์ 21กับเบอร์8คือ
อืม
เขาเพิ่งมา ตกลงไปเมื่อวาน
สวย
คือเขามาดูไว้แล้วแต่ว่า
อ๋อ
ผมบอกให้ 7-8 เดือนคือให้มาดูอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเขามา มาดูทีนึงครับผม
ครับ คือตกลงไปที่อันนี้ผมพูดเลยคืองัวแดงอันนี้คือว่ากันตรงๆเนาะ
ครับผม
ไม่ได้ปิดไม่ได้บังไม่ได้ว่าเฮ้ยอัพราคาหรืออะไร
ขอบคุณมากครับผมครับครับครับ
เขา
ครับนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงอีกตัวหนึ่งนะครับ
ส่งตอนนี้ผมกำลังติดต่อ
สีแดงโครงสร้างใหญ่สวยงามครับ
อืมที่ไหนครับผม
เนี่ยตรง
วันนี้คณะทีมงาน
SP8 ฟาร์มที่อำเภอเมือง
บริหารวิสาหกิจชุมชนโคเนื้ออาฟาร์ม
ตอนที่ไปจอง ใช่
จากจังหวัดสุรินทร์ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมชม ประกอบไปด้วยเสี่ยสมศักดิ์หรือเสี่ยตุ้ยเสี่ยต้น เสี่ยจีระ แล้วก็เสี่ยตั้ม ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากท่านผู้ใหญ่กิตติศักดิ์
เราพยายามจะ
สูงเจริญต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ที่ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเอง
นิ่งไว้ อันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยสมบูรณ์หรือยังเนาะ
อืมครับครับ
สมบูรณ์ยังเนาะ ส่วนเจ้าของฟาร์มเนี่ยพยายามนิ่งไว้นิ่งไว้ไปเรื่อยๆคือ step เนี้ยเกือบ25 หรือ 26 ตัวเนี่ย ไปแล้ว2แต่นี่ก็เหมือน
ครับ
รอนี่ของ
ครับ
คุณสมศักดิ์
ครับผู้ใหญ่
ครับเดี๋ยวไปชมอีกฝูงหนึ่งครับ
ที่ดูไว้
ก็เป็นฝูงสีเทานะครับนี่ฮะคลิปหูติดโบ๊ทกันหลายตัว สวยงามนะครับ ต้องขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่นะครับ ท่านมีวัวร่วมๆเกือบ200ตัวนะครับ ที่สูงเจริญฟาร์ม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี
ตัวนี้ครับเบอร์4ตัวนี้คู่กันอยู่
เดี๋ยวคงกลับมาชม วัวเทาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับเบอร์ 5กับเบอร์ 4
เดี๋ยวมาดูชม
เบอร์ห้ามัน
วัวสีแดงครับเพราะว่ามีสวยเยอะหลายตัวนะครับ
คิดมันน้อยเลย
อ๋อ เหมือนชิดมันจะ
ครับ
กระชับไป
ครับ
กระชับไป
นำภาพมาฝากท่านผู้ชม
ทีนี้มี 2ตัวนี้แต่ทีเนี้ย
ภาพสวยๆนะครับฝูงวัวแดง
คือเมื่อที่ว่า
แล้วก็
ผมปล่อย
วัวเทา
ออกไป 2ตัวเมื่อกี้ก็ถือว่า
เป็นวัวเลือดร้อยนะครับที่ผ่านการพัฒนามาเป็นแบรนด์
เด็ดเลยแหละที่เขาเลือกไปเขาก็สู้ราคา
SY นะครับ หรือสูงเจริญฟาร์ม
ทีเนี้ย ผมก็ต้องเก็บตัวที่
ของท่านผู้ใหญ่กิตติศักดิ์สูงเจริญ
ดีไว้ด้วย ครับไว้ด้วย ครับ
เป็นในเบอร์สองนะไม่ใช่ครับ
ตอนนี้เดือน2เนาะเบอร์7เบอร์7ตอนเนี้ยผมก็พูดตรงๆพอปล่อย2ตัวนั้นไปปุ๊บอย่างตัวเนี้ยเบอร์7ตัวเนี้ย
สังเกตว่าตัวสวยสีแดงเข้มเม็ดมะขาม
ก็มีตัวดึง ไว้ยืน อ๋ออันนี้เบอร์7ครับเบอร์7
มาดูความสวยงามนี่เป็น
เดือน2เดือน2
เพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ เพศเมีย นี่ครับที่หันมานี่ก็ติดโบ๊ท เป็นสาย SK แล้วก็สาย CY
เหลือที่สามารถชมได้เบอร์2กับเบอร์5
ท่านผู้ใหญ่ ท่านก็ได้พัฒนา
ใช่ครับใจผมก็คือเหมือน
มาเป็นหลายเจนแล้วนะครับ
ล็อกไว้ 2ตัวนี้แหละครับท่านเผื่อท่าน
ที่เหลือก็พอแบ่งได้
เป็นวัวที่
ที่เหลือก็ อย่างว่าเลยครับเนี่ยผมอย่างเบอร์7เนี่ยผมพูดตรงๆผมก็ต้องเก็บเพราะว่า ตัวดีๆผมไปแล้ว2ไง
ครับผม
ถ้าสมมติว่าถูกใจคุณสมศักดิ์เนี่ยผมก็ยังอย่างเงี้ย
ถูกใจ
ปุ๊บ หรือแผนผมอะเขาพูดตรงๆเลยถ้าเกิดว่า ถูกใจปุ๊บแล้วผมอาจจะปล่อย
นี่ครับโครงสร้าง
โอ้ยสุดยอดสุดยอดติดตามอยู่ติดตามดูอยู่
ใช้ได้เลยนะครับ วัวแดงเยอะมีให้เลือก
ครับผมขอบคุณมาก
มากมาย
ได้ไลค์กับพ่อผู้ใหญ่
นี่ก็มาชมกันนะครับนี่ครับทีมงานก็มาชมกัน
เราต้องติดตาม เนาะ
มาเยี่ยมเยียนกันนะครับพอดี
โอ้
ทางท่านผู้ใหญ่ท่านก็ ให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วย
เบอร์7ผมใจผมคือจะเก็บไว้เลยแหละเพราะว่าผมมันไปแล้ว2ไงตัวดีๆไป2แล้วทีนี้ปุ๊บ
เป็นบรรยากาศภายในคอกนะครับมาฝากท่านผู้ชม
ไอ้เราก็อยากดึง ไว้ตัวนึงตัวอย่างเงี้ยเกรดเนี้ย
พันธุกรรมดีๆวัว
ดึงไว้
เลือดร้อย สีแดงเม็ดมะขามนะครับ อายุอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 12 เดือนเลยนะครับ เพราะปกติรุ่นหย่านมก็ 6 ถึง 7 เดือนแต่นี่ก็ 10 ถึง 12 เดือนเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่ก็คลอดมาอีก
ประมาณ 18-19 เดือนก็เป็นสัตว์แล้วนะครับ
แต่มาเด็กนี่ก็เด็กๆนะ
เสี่ยสมศักดิ์เสื้อส้ม
เมื่อวานมาก็ปล่อยพ่อผมปล่อยลงแปลงเดินโอ้โห
สวย
แล้วก็ถ่ายวิดีโอ ก็คือเขาจะไปทำ step เดียวกับผอ.ครับ SP8 เนี่ยก็คือ ไปสร้างแบรนด์แล้วไปผสม พ่อนอก แล้วเวลาออกลูกมาเกษตรกรจับต้องได้ ถ้าไปซื้อตัวละ 500,000 800,000 ได้งัวพรีเมียมมาตัวเดียว กับถ้ามีตังค์ ซื้อ 80,000 70,000 60,000 ซื้อได้เป็น10ตัว
ครับใช่ใช่
แล้วความยั่งยืน
ขยายฝูงไปเรื่อย
แกไม่ตื่นเต้นเลยไอ้คำว่างัว 600,000 700,000 แกบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาแค่ไม่นาน ไอ้คำราคางัวตรงนั้นอ่ะ
มันสปริงนะครับเนาะมันสปริงอยู่แล้วแหละ
คือเขาคนรวยแล้วเขาผ่านมาเยอะเนาะเขาก็เลยไม่ตื่นเต้นเขาบอกว่า อยากจะทำระบบเนี้ย
มีเยอะนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ รับรองว่าถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนครับพวกเราก็มา
โอ้โห
แวะเยี่ยมชม ผลงาน
เห็นจูงวัวแล้ว
ผลผลิตที่ท่านได้บีบ นะครับ อันนี้ก็เสียสมศักดิ์หรือเสียตุ้ย ก็ ช่วยกันดู นะครับ ชีดลึง โหนกสีแข้งขาลำตัวความหนาลึก ก็เป็นวัวที่พันธุกรรมดีนะครับ นี่ก็บีดมาจากสาย SK นะสาย SK แล้วก็สาย CY นะครับ เป็นวัวพันธุกรรมดีนะครับ สวยงาม ก็มีตัวผู้อยู่ตัวเดียวนะครับ ที่เห็นเนี่ยตัวเดียวที่เหลือก็ตัวเมียทั้งหมดนะครับ รวมๆประมาณ 20-30 ตัว นะเสื้อเขียวก็เสียต้นนะครับ ก็มาช่วยกัน
เนาะ
เลือกสรรสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับวันนี้
ถ้า ระหว่าง23กับ 19 น่ะ ผมเก็บไว้ตัวหนึ่ง
ฮะ
13กับ19ผมเก็บไว้ตัวหนึ่ง
13 19เก็บไว้ตัวหนึ่ง
อันนี้ให้
อาจารย์วีระหมุนวนวนมาเลยผม
อาจารย์เลือก
แล้วผมเอาตัวที่สองครับ
เนี่ย
เอาตัวผู้มัน
ไหน
เดี๋ยวอาจจะกลับหัวกัน
23กับ19ใช่ไหมปะ
ครับ23
23
มันเด่นอยู่2ตัวเนี้ยอันดับแรกคือคู่กันคือผมคิดนั่นแหละตั้งแต่มันเกิดมาเนี่ยไอ้คู่เนี้ย มันไปตัวหนึ่งมันต้องอยู่ตัวหนึ่งเพราะตั้งแต่ ทาง SP8 มาดูทางผอ.มาดู จะเป็น2กลุ่มหลักๆแล้วก็กลุ่มเพื่อนที่เห็นแต่เราไม่ได้เปิดแต่นี้เหมือนวันนี้มาก็คือชาร์จเลยแหละ ล็อกคอเลยไม่มีเวลาคิดอะไรแล้ว ผมมีเวลาคิดแค่ว่า 1 2ตัวเนี้ยผมจะต้องเก็บไว้ตัวหนึ่ง
ต้นดู 23หน่อย
ผมมี
ครับต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่กิติศักดิ์สูงเจริญที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ